มาพอดี พอดีเลยแต่เช้าเลย ลูกหมาน้อย ลูกช้าง ลูกช้างน้อยลูกหืมลูกแซม ซีซ่าไปไหนลูก หืม
Good morning พ่อพ่อ
นี่
Good morning ป๊าป๊า
ป้าป๋าป้าป๋า
Good morning ป๊าป๊า
พูดแบบนี้วัวนี่ คุณมานิง
Good นิ่งๆอะ
คุณมานิง
ป๊าป๊าไปไหนมาทิ้งลูกไปไหน
ไปเที่ยวไปเที่ยว
หาสาวแล้วสิ
ไปเที่ยวมา
หาสาวแล้วสิ
ไป ไปไหน ไปไหนจะไปไหนกัน
ช้างหาป๊าป๊าก่อนลูก
ช้าง
ช้างครับ
หาแล้ว
ช้างไปสู่ป๊าป๊า
ช้างมานี่มา ช้างมานี่มา
หาป๊าก่อนลูกมาเออคนเก่งลูกโอ้โหเก่งที่สุดเลย
อื ม ไปดูดู
เก่งที่สุดเลยครับ
สามวันไปไป
อาทิตย์วันไม่ได้เจอกันใช่ไหม
ไป
อาทิตย์นี้อยู่ทั้งอาทิตย์ครับ
อืม อยู่ทั้งอาทิตย์ใช่ไหมเอ้า
อ้าวตำรวจมาทำไมทอง
ตำรวจมา
ตำรวจมาหน้าบ้าน
ไปไปเดิน เดิน ลมอะไรเหรอ เอ้า ฉี่ แซมมานี่ รอยังรอยัง
ป้า ป้าหล่อยังฮะ
โอ้ยใส่บูทแล้ว
หล่อที่สุดเลยครับ
หูพับ หูพับเลย
ป้าหล่อที่สุด
หูพับเลยนี่ เดินโดนจุ๊บโดนจุ๊บ
อยู่กับป้ามัน
อืม
เจ็บนิ้ว
นั่งโต๊ะเลยนะนั่งโต๊ะเลยนะ
โซมาเร็ว
นั่งโต๊ะเลยนะ
งูงี้งูงี้
ดูทำตาดูทำตา ดูทำตาดูทำตา ดูทำตา ดูทำตา
เมื่อวานมันนั่งเฝ้าพี่ตลอดเวลา
ดูทำตา อ่ะลงมายัง
โอ้ย
อ่ะลงลงมาดิ ทองอุ้มช้างลงมาหน่อย
แล้วให้ช้างอยู่ในกระถาง
อ้าว อ้าวอะไรเนี่ยเป็นอะไรเป็นอะไร
จัดการมันเลยลุงกุ้ง
แซม นะ
อัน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 
อยากลงยัง ไม่พี่ยงลง แซม แซมเป็นอะไรถอนหายใจ สอนหายใจเหรอ ซีซ่า จิมซ่า ซูซี่ โอ้ยแซมจะเพิ่งออกไป
มาได้ไหม
อาช้างลงมาให้แม่อุ้มลงมาอ่ะ
มาลูกอ่ะ
เออ
โอ้ใครวะ
โอ้ยตัวนิ่มไอตัวนิ่ม
ใครวะ
ไอตัวนิ่ม ตัวนิ่ม หันมาเนี่ยดูกล้องหน่อย
ไอ้ตัวเหลว
เออ ตัวเหลว
ตัวเหลวครับ
เออ
ผมชื่อตัวเหลวครับ ป้ามีอะไรมาฝากลูกชายมั่งป้า
โอ้ยไม่มีเลย
อืมป้าเนี่ยป้าไม่ใจเลยป้า
นอนเลย อุ้ย อุ้ย
ผมคือลูกชายป้าป้า
เออ ไป
โอเคลูก
ไปยัง
ไปเยอะไปเยอะ
พร้อมไหมยัง
พร้อมแล้ว Are you ready?
ใครจะไปก่อน
Are you ready? Are you ready? สาวมานี่ลูกสาว
ใครไปก่อน ใครไปก่อน
แซมซี่มันไปด้วยกัน
แซมซี่ไปด้วยกันเหรอ
ใช่ เพราะว่ามันชอบงับ
แซมตุดโด่ง แซมตุดโด่ง
พี่เอาซี่กับแซม
ช้างออกมา
หนูอยากได้ตัวไหนล่ะ
ตกลงกัน ตกลงกัน
ได้ ก็ได้แหละมันก็ต้องสลับกันอย่างเงี้ย
แม่แม่ตกลงกัน เอา
โอ้ยแซมมันอะไรลูก โน้โน้
เดี๋ยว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 
ช้าง ช้างหวัดดีก่อน
บายบายป๊าป๊าลูก
บ๊ายบายก่อน
บายบายป๊าป๊า บายบายป๊าป๊าลูก
อ่ะ ไป
บายป๊าป๊าครับ
เดิน เดี๋ยวได้ค่าขนมจะซื้อขนมมาฝาก
แค่ตับก็พอแล้วฮะตับไม้หนึ่งก็พอแล้วตับสองไม้อะ
<laughs>
เอาตับสองไม้โอ้โหตายแล้วลูกเอ้ยนี่หนูไหม มันหลวมโพกเพลกอย่างเงี้ย
ไป เดิน
เดี๋ยวขอของแม่เดี๋ยว ไหนแซมลูกแซมครับ
แซมลืมใส่ฮูด
มันหลวมอ่ะ
มันหลวมเหรอ
อืมมันใหญ่มันมันยืดหมดแล้วอ่ะ
อ๋อ
มันแพงป่ามันอันใบหนึ่งสี่ห้าร้อย
ใส่ของแพงด้วยนะ
ใช่ของถูกใส่ไม่เป็นฮะ ใส่ไม่ได้ฮะบ๊ายบาย
ไปบายบาย
บ๊ายบายป้า
บายบายก่อน แซม บายบาย
แซมจะไปกินมะพร้าวอ่ะปะ
นี่ เดี๋ยวนี้ช้างน้อย ช้างน้อยลงมาแล้ว ตึง
แซมครับแซมจะหูดับลูก
ไหน
แซมจะหูตึง
แซมพูดตึงเหรอ
ใช่เรียกไม่ได้ยินฮะ
<laughs> แม่เรียก
หูดับตับไหมฮะ
แม่เรียกไม่ได้ยินเหรอ
ใช่
แซม แซมทำไมเป็นคนอย่างนี้แซม
แซมเป็นคนอย่างนี้นี่เอง
แซมทำไมเป็น หูตึงเหรอ
แซมหูตึงฮะแซมหูตึง
โอ้แซมหูตึง นี่ล่ะ ตัวนี้ล่ะ ตัวช้างล่ะ
ช้างหล่อฮะ
ช้างหล่อใช่ไหม
ช้างหล่อที่สุดเลย
ช้างหล่อใช่ไหมลูก
ช้างหล่อที่สุดเลย
แล้วนี่เนี่ย ซิงซ่าล่ะ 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 ทองทำถูกไหมเนี่ย ใส่ถูกไหมทอง เออ เอา นี่เห็นไหม ซิงซ่า ซิงซ่า ซิงซ่า